ลูก
ใช่ครับผมก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่ารอบนี้เราไปกับแบรนด์
เออ
Ferrari ด้วยครับผมก็เป็นแบรนด์ใหม่ที่เราไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานมาก่อนครับผมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงาน Ferrari ครับผมก็ดีใจประทับใจมาก
เขาบอกว่าเราเป็นคนเดียวเลยในไทยที่ได้
ๆใช่ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับก็เจอพี่ๆเพื่อนๆชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆ
อืม
แล้วครั้งนี้มันเปิดประสบการณ์อย่างไรกับเราบ้างครับเพราะ เราเคยไปหลายที่มาแล้วแต่ครั้งนี้ที่ไป
ใช่เอาจริงๆผมอาจจะเคยร่วมงานกับแบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์แฟชั่นจ๋าๆเช่น Gucci หรือว่า Onitsuka Tiger อย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่เคยร่วมกับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์รถ แต่ว่าเป็น แบรนด์ที่แบบ represent เรื่องรถ เป็นหลักด้วยครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไป แล้วก็ได้เห็นประสบการณ์ใหม่ๆอะไรต่างๆทั้งเสื้อผ้าทั้งแฟชั่นของ Ferrari มันก็ทำให้เราเห็นว่าเออ Ferrari ไม่ได้มีดีแค่รถ
อื
เอ
ครับผม
มแฟชั่นเขาก็มีเสื้อผ้า
อ
ใช่ใช่ใช่แฟชั่นสวยด้วย
อืม
อย่างเรามีการแลกเปลี่ยนหรือวัฒนธรรมกับ ต่างชาติยังไงบ้างเพราะเราก็คนไทยหนึ่งเดียวเลย
เออ
ก็พูดคุยทั่วไปนี่แหละครับผมก็แบบI'm
เออ
come from Thailand อะไรเงี้ย
เออเออเออ
feel นั้น feel นั้น
เขาต้อนรับเราดีไหมพี่
ต้อนรับดีต้อนรับดีมากอย่างล่าสุดพี่ดีไซเนอร์ของ Ferrari ก็เพิ่ง follow IG ผมมา
อืม
ก็ไม่คิดว่าเออเขาจะให้การต้อนรับเราดีมากขนาดนี้ครับผมก็ดีใจ
มีไปชวนไปร่วมงานไหมคะแล้ว
อะไรนะ
มีไปชวนไปร่วมงานด้วยไหมคะคนต่างชาติ
ไปอะไรนะ
ชวนร่วมงาน
ชวนไปร่วมงาน
อ๋อชวนร่วมงานอาจจะยังครับผมเพราะพี่ๆส่วนใหญ่เขาจะมาทางสายกีฬาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผมเราอาจจะยังหาจุดตรงกลางที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานยังไม่ได้ครับ
ครับการที่เราแบบได้ไปแบบหลายๆโปรเจกต์หลายๆแบรนด์อย่างเงี้ยสำหรับกับรู้สึกว่าเราแบบมันมีดียังไงต่อเราบ้าง
ก็ได้ประสบการณ์แล้วกันครับเพราะอย่างที่บอกคือเรา ไม่ อาจจะรู้จักเฟอร์รี่ในด้านเรื่องรถซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราได้ไปเห็นในเรื่องแฟชั่นของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าเออแฟชั่นของเฟอร์รี่มันก็มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนกัน แล้วทำให้เราได้รู้ว่าเฟอร์รี่เขาก็ไม่ได้มีดีแค่รถอย่างที่ผมบอก
เออกดดันไหมเพราะด้วยความที่แบบขึ้นชื่อว่าเป็นคนนักแสดงไทยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็กดดันนะกดดันนะครับแต่ว่า
ตัวแทนประเทศไทยเนาะ
ปกติส่วนใหญ่หลาย ๆ แบรนด์ก็ไปคนเดียว <laughs> อยู่แล้วครับผมก็เลยอาจจะไม่ได้กดดันมากเท่าไหร่แต่ก็ดีใจที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่มากกว่า
อืม
เห็นมีโอกาสไปร่วมงานประกาศรางวัลด้วย
อ๋อใช่ครับผม
อะไรยังไง
เป็นงานอะไรยังไง
เป็นงาน Green Carpet ครับผม CNMI ครับผมก็ดีใจมากๆ เพราะว่า เราไปงานแฟชั่นมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับผมแต่สำหรับงานนี้ก็จะเป็นงานแฟชั่นที่เกี่ยวกับเรื่องของ sustainability ด้วยเกี่ยวกับการรักโลกด้วยครับผมแล้วเราก็จะเห็นหลากหลายแบรนด์ที่แบบเขาอนุรักษ์เรื่องสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้เห็นหลากหลายมุมของแบรนด์แฟชั่นด้วย
คิดว่าเขามองเห็นอะไรในตัวเราเพราะว่าเราเป็นคนไทยคนแรกด้วยที่ไปงานนี้เข้าร่วมงาน
อืมครับ เห็นอะไรในตัวเราเหรอ ก็คงเห็น <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้อาจจะคงคิดว่าเราก็คงเป็นเด็กคนหนึ่งที่เคยทำงานเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้มาด้วยมั้งครับผมเขาเห็นว่าเราอาจจะมีมุมในมุมนี้ด้วยแล้วเราก็มีมุมในมุมแฟชั่นด้วยก็เลยเอาจับมารวมกันแล้วก็เชิญเราไป
พอไปสัมผัสงานนั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้ทางการมากคือได้เจอแบบหลากหลายคนดังมากๆเลยครับผมแบบ แอนนาวินทัวร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งแบบเขาเคยเป็น head ของทาง Vogue อะไรอย่างเงี้ยเราก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วกัน ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้เจอครับ
เออเยือนเขาเรียกอะไรนะ
ครั้ง ครั้งแรกคนไทยคนแรก
ใช่ใช่ใช่ดีใจดีใจมาก
มันรู้สึกยังไง
เออ
ขอบคุณมากๆเลยที่แบบเห็นศักยภาพผมในตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ให้โอกาสผมได้ไป represent ทั้งแบรนด์ Gucci ที่ผมได้ใส่ไปด้วย แล้วก็ได้ไปอนุรักษ์เรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรด้วยก็ดีใจมากๆครับ
คือเป็นอีกปีทองเลยไหมเพราะเราก็ go inter ทีๆเลย
ก็ ปีทองไหมก็อาจจะทองก็ได้ครับ
เออเออ
ก็อยากให้ทองทุกปี ครับผมก็ขอบคุณมากๆแล้วกันครับ
ยังมีโปรเจกต์ต่างประเทศอีกไหมครับปีนี้เราก็ค่อนข้างมี
มีครับมีก็เดี๋ยววันที่3ตุลาคมนี้เราก็จะมีโอกาสได้บินไปที่สิงคโปร์ครับผมไปร่วมงาน Thunderball ด้วย
เรียกว่าเราก็บินแบบไป go inter หลายประเทศอยู่
เหมือนบิน
ใช่ครับ
พอสมควร
มาแล้วก็ไปไปตลอด
เอาจริงๆดูทุกปีก็บินบ่อยอยู่แล้วครับผมแต่ว่าครั้งนี้อาจจะบินไปทางต่างประเทศเยอะหน่อยทางแบบทางฝั่งยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจดีใจ
แต่คนแซวโตบนเครื่องบิน
โตบนเครื่องบินใช่ใช่โตเครื่องบินหลายปีแล้วครับ
เรา balance ชีวิตยังไงบ้าง
อย่างนี้
เออ
balance ชีวิตแบบว่าให้เวลากับตัวเองยังไงบ้าง
ให้เวลากับตัวเองไงก็วันพักก็พักเยอะๆครับวันพักก็ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องออกไปทำอะไรครับผมก็พักจริงๆเราจะได้แบบมีแรงในการทำงานในโปรเจกต์ต่อๆไปด้วยครับ
อย่างนี้แฟนคลับชาวไทยแบบมีแซวไหมแบบไม่ค่อยได้เจอหน้าพี่กัฟเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าไปต่างประเทศ
ก็ มีช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีแซวกันค่อนข้างเยอะว่าแบบ inter fan คิดถึงแล้ว inter fan ก็หมายถึงแบบพี่ๆคนไทยเขาแบบเรียกกัน
อ่า
inter fan อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็อาจจะได้เจองานในไทยกันเยอะมากยิ่งขึ้นแล้ว
โปรเจกต์ในไทยกับแฟนๆนะคะ
ก็เดี๋ยวมีเรื่อยๆครับผมมีแน่นอนก็ฝากรอติดตามด้วยครับผม
โอเคค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมาก